ครับพี่สวัสดีครับพี่ สวัสดีทุกท่านนะครับพี่ครับ เฮ้ยเอาเบาๆนะฮะเดี๋ยวเบาๆนะ
ก็เลี่ยมไอ้ขีด
เขาเลี่ยมทองแล้วก็ปลดจากคอให้เลยนะ เลี่ยมทองปลดจากคอให้เลยนะ ทีนี้ก็ อันนี้ ก็ ก๊อปแกะออกมาระบบพร้อมกัน สุดจัดสุดจัดนะครับ นี่ผงใบลานนะเนี่ย ใบลานบดละเอียดก็มานะพี่เดี๋ยวผมจำชื่อไม่ได้นะครับพี่คนไหนส่งมาก็ขออภัยด้วยนะ เพราะมาเป็นร้อย
พระ
<coughs> มาเป็นร้อยนะครับนี่จัมโบ้2นะครับ โอ้โห
อันนี้พระปิดตาหลวงปู่สินนะครับ พระปิดตาหลวงพ่อสินนะครับนี่
สาธุสาธุ ขอขมาหลวงปู่
หลวงพ่อสินวัดละหารใหญ่
โตะด้วยนะครับ
นี่นะครับ
โอ้โห
จากน้องเฮนรี่นะครับ ส่งมาเนี่ยครับ
พิมพ์ชัดมากเลยเนี่ย
น้อง
พิมพ์คมมากเลยนะ คมชัดมากเลย โอ้
เอากล้องนี้เลยครับ
มีเส้นแตกตรงหน้าผากด้วยนะครับเส้นแตกตรงนิ้วมือหน้าผากนะฮะ
นี่นะครับ
นี่ของจริงนะครับ โอเค มา ดู มือตำอยู่ไหน ตำโอ้จะตำดีไหมเนี่ย โอ้เอานี่สมเด็จหลวงปู่หมุนด้วยนะของจริงนะครับพี่น้องครับเนี่ย ของจริงนะเนี่ยอย่าทำเป็นเล่นนะครับเนี่ย ตำก่อน โอ้โห เอาจัดไปครับจัดไป ข้างหลังนะเป็นไอ้ว่านเขาหลงนะแล้วก็ไอ้กาฝาก ที่เราไปเอามาจากอยุธยานะ ส่วนตัวนั้นก็เป็น ใบลานนะครับ ตามไปอีก ทีนี้ก็นำมาบดใช่ไหม โอ้โห ไหนขอจับดูหน่อย ทำไปได้เนาะ สาธุ ทุกท่านจะได้มีมวลสารนะ อยู่ในองค์พระเปิดไฟหน่อย
โอ้สุดยอดเลยครับ
ทุกท่านจะมีมวลสารที่เอาไปใช้ได้จริงนะครับ ของจริงนะครับ เทลงไปในหม้อบดฮะนี่ เราจะปั่นให้ละเอียดนะครับโอเค อ่ะ องค์จตุคามลงไป เอาน้อง องค์จตุคามลงไป นี่มวลสารจากทั่วประเทศฮะเนี่ย องค์จตุคามเยอะมากนะ ไป เราขอเข้ามา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายแล้วนะครับพระแม่ธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกจิทั่วประเทศนะครับ เนี่ย เยอะมาก เราจะค่อยๆบดไปนะวันนี้ฮะ พนักงานแกะไปครับ แกะไปนะฮะ ค่อยๆตำไปนะฮะเดี๋ยวผมจะไลฟ์ได้ไม่นานนะครับประมาณสัก20-25 นาทีฮะถ้าให้เสร็จก็คงจะประมาณเกือบเที่ยงคืนนะฮะเอา พอเป็นพิธีนะครับ
นี่แกะใส่กระมัง
เอาแกะใส่กระมังไว้ อันนี้ก็
ถอดออกแล้วจ้ะ
พี่อะไรนะให้มาเนี่ยโอ้โหรุ่นไตรมาส องค์เริ่มเลยนะหลวงปู่ทวดนะครับเนี่ย อ่ะอันนี้อะไรเนี่ยโอ้ ปิดตาหลวงปู่เอี่ยม แม่เจ้า
ติดตามพ่อเอี่ยม
เฮ้ย
ของจริงของจริง
ของจริงเลยนี่
ใช่ครับ
พี่ อะไรให้มาเนี่ย เอา
สายนนท์ครับ
หลวงปู่เอี่ยมมา จัดมาทุกองค์ฮะ ไป
308 ปี
มือตำของเราก็ไม่ธรรมดานะฮะต้องมีอักขระที่แขนเท่านั้นนะที่ตำได้นะครับ พี่ครับขอบคุณพี่กดไลค์กดแชร์นะพี่ครับอันนี้ พายเสน่ห์จันทร์นะ หลวงพระอาจารย์มหาธีนะครับนะจากนนทบุรีก็ส่งมานะครับขอบคุณครับพี่ นะเอาแกะ อันนี้ เดี๋ยวนะนี่อะไร ไผ่ดำโอ้
ไฟดำ
อันนี้ว่านไผ่ดำนะของแท้นะครับเนี่ยว่านไผ่ดำ ว่านไผ่ดำ
หลวงปู่สวง
เอาว่านไผ่ดำ
หลวงปู่สวง
อ่ะแกะลงไป
ว่านไผ่ดำ
หลวงพ่อโสธร
อันนี้
วัดโสธร
ผงตะไบ108อาจารย์นะผงตะไบ
อันนี้เอาไว้โรย
ตะไบจากกิ่งนะกิ่งตะไบนะครับนี่ฮะเอาไว้โรย โรยหน้าพระนะครับนะฮะผงตะไบนะครับพี่ครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่ขอบคุณมาก โอเค อันนี้ก็งาช้างนะครับอันนี้ได้มาใหม่นะฮะงาช้างจากครั้งที่แล้วใช้หมดไปแล้วอันนี้งาช้างจาก พี่ที่สุรินทร์นะฮะ
นี่ผมครับ
นะ อันนี้เป็นผงนะ
ผงงาช้าง
ผงงาช้างที่พี่เอามาให้นะ ที่พี่เอามาให้ เป็นบริจาค ถวาย
ร่วมบุญ
ร่วมบุญด้วยนะฮะ สุดจัดสุดจัดอันนี้ผงธูปนะฮะผงธูปที่เราไปเอามาจากวัดต่างๆนะครับนี่คือผงธูปนะฮะเราจะผสมด้วยกันหมด เอาปั่นพร้อมปั่นยัง ขอฟังเสียงปั่นหน่อย
ผู้หมุน
บางท่านนะฮะก็ไปซื้อ เอามาจากวัดที่ว่าเกจิเสกแล้วนะฮะเม็ดพลอยเสกจากหลายเกจินะฮะที่เอามาให้เรานะครับ สุดมากสุดมาก ตามไปตามไป
ผงใบลาน
โอ้นี่ผงใบลานอีกเหรอ มีผงใบลานบดละเอียดมาอีกนะฮะนี่ถุงที่สองโอ้ดำเนาะใบลานเนี่ย
ครับทุกอย่างต้องชัดเจนครับ
แร่อึมครึม
ทุกอย่างถูกต้องชัดเจนนะครับ
อ อันนี้แร่อึมครึมนะครับ นะ โอ้โหสุดจัดจริงๆอันนี้แร่อึมครึมนี่จากหลวงปู่บุดานะ ของหลวงปู่บุดา
ผงหยกมาม่า
จตุคามโคตรมหาราช
อันนี้ ผงหยกมาม่าพม่านะ
มีคำป้าย
ปิดตาบันดาลทรัพย์นะฮะหลวงพ่อแก้วนะครับ
คุณแพร แค่คำฝ้าย
เครือวัน
วัดทุ่งเศรษฐีนะฮะกรุงเทพนะครับ โอ้สวยนะนี่
ผงดวงหลวงพ่อทวีครับทวีโชคทวีทรัพย์
โอ้ ไหนโอ
นี่ครับ
้
หลวงพ่อทวี
ครับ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 
ชื่อดีนะครับชื่อดี
หูปิดตานี่เอ๊สวยดีนะ
เดี๋ยวเปิดให้ครับผมเปิดให้
สวยดี โอ้หลังแบบเหรอ
หลั
หลังแบบเขาเรียก
งแบบ
อันนี้นะฮะ คำหมากหลวงปู่ตาลนะครับนี่เนี่ยเราก็จะเป็นคำหมากเอาไปรวมเป็นคำหมาก108เกจินะฮะ อันนี้คือ องค์ละ200,000นะฮะได้ถูกกันบดไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ แต่ไม่มีการซื้อขายนะฮะ พี่เขาให้ฟรีเราก็ต้อง มาบดให้ท่านได้ชมนะฮะว่าเราบดจริงนะครับตำจริงบดจริงแล้วนะครับอยู่ในหม้อนี้นะฮะเนี่ย
ไม้แกะสลัก
ไม้ ไม้อะไรเนี่ย
มาโอ้โหควันคุ้งเลย นี่ โอ้โหเป็นสีแบบนี้เลยเหรอ
ครับ
เทลงไปดู นะครับนี่คือเป็นหัวมวลสารนะฮะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะฮะจัมโบ้2ได้ลงไปแล้ว เด็ดเด็ดเด็ดไม่แหลกก็เอาไปปั่นใหม่นะฮะ สุดจัดสุดจัด เห็นไหมเราค่อยๆทำไปนะครับ เราค่อยๆทำไปนะฮะ แกะมาแกะมา เยอะเยอะเยอะครับพี่ครับมวลสาร พระ สุดยอดนะพี่พี่เขาส่งมา คนละองค์สององค์บ้างคนละ10 องค์ก็มีฮะเยอะเยอะ เป็นพระแตกหักก็มีนะเนี่ย
อนุโมทนาบุญด้วยครับ
หลวงพ่อปานขี่ปลาก็มีฮะอ้าวรับมาเลยครับมาเลยครับ
ท่าน
เราจะมา เนี่ยมวลสารแตกหักแบบนี้ก็ยังมาเลยครับพี่เนี่ย เหมือนสมเด็จเลยเนี่ย สมเด็จวัดระฆังเลยเนี่ยดูเนื้อเนี่ย ยังมาเลย ผมส่องดูแล้วชอบเลยเนี่ย มวลสารแน่นๆครับพี่ครับ มวลสารแน่นๆ นะครับพี่ครับ เราเน้นที่เจตนาไว้ก่อนนะครับพี่นะ บรรเลงดนตรีไทยด้วยนะครับ นี่
เดี๋ยวแกะให้
นี่ นง
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับทุกท่าน
อันนี้
มวลสารรุ่นไหนมวลสารรุ่นปิดตาจัมโบ้ปลดหนี้หลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะครับกับหลวงปู่บุตรดานะครับปัญญาธโร
นี่พระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะ
สองรุ่นเลยนะครับมวลสารชุดนี้นี่สองรุ่นเลย ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ
โอ้
กดไลค์กดแชร์สักคนละ1
อะไรเนี่ย
ล้านครั้งก็พอครับผมขอบคุณครับ
โอ้โห1 ล้านครั้งเลยเหรอ
ครับผม
แม่นี่ดีจังเลยนี่ อันนี้อะไรนะ
จิตระยะจิตรดา
สมเด็จจิตรลดาโอ้โห สุดจัดจริงๆนะ
ครับ
มา
มวลสารจตุคามนี่ผมว่าเข้มขลังมากนะครับเพราะว่า
ตำนะพี่เขาเอามาให้นี่
แต่ละวัดแต่ละที่นี่
ให้ฟรีนะเราต้องตำจริงนะครับเนี่ย
ช่วงนั้นนี่ เกจิอาจารย์มาปลุกเสกเยอะมาก
ไป
ลูกอมหลวงปู่เปลี่ยน
ทำให้มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมากนะครับ
อันนี้ลูกอมหลวงปู่นะ
หลวงปู่เปลี่ยนครับ
ลูกอมหลวงปู่เปลี่ยนนะโอเคจัดไปนะครับ
หลวงปู่เปลี่ยนปัญญาปฏิโปครับ
หลวงปู่เปลี่ยนสุธีโล
ค่อยๆทำไปนะครับ
พระวัดพับ
โอ้นี่กูวัดพับเหรอ
อันนี้เป็นชุดพระ
พระวัดพับ
อุ้ย
ผงนะครับหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ
ป๊อด
รุ่นเบญจมงคลนะครับ
แสดงว่าใช้ได้นั่น นี่
นี่นะ
วัดเขา
แสดงว่าใช้ได้
นี่แหละครับเขาเรียกว่า
จัดสร้างนะครับ ก็มีปิตามี
พลังแห่งศรัทธาครับทุกท่านครับ
ต้องมีตัวไหนตัวหนึ่งนี่แหละ
เทียม
พลังแห่งศรัทธาของเรา
ก็มีพระผงพิมพ์ใหญ่นะครับนี่นะครับ
นะฮะ โอเคโอ้โหสุดจัดสุดจัด
ปิดตาวัด
มา
แสดงว่าใช้ได้ คนลุกเลย
ขนลุกเลยเหรอ ของจริงนะ มาจากพี่ๆน้องๆอ่ะ
พี่ปวดท้องหรือเปล่าครับ
โอ้
ไม่นะครับ
กำลังจะเข้า
อ๋อไม่นะครับไม่ได้
นะ
เข้าห้องน้ำนะครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์นะที่รับชมนะครับ
อาจารย์
ทักทายเข้ามาได้นะครับที่ รักทุกท่านนะครับ
ปิดตาหลวงพ่อเพ
ทำทั้งทีทำให้ดีไปเลย จัดหนักจัดเต็มนะครับมวลสารนี่ส่งมาเท่าไหร่เรามาใส่หมด
ปิดตาหลวงพ่อเพ
นะครับ
โอ้วัดพิกุลทองเปล่า
ใช่ครับ
อันนี้สวยนะ
ไหนดูกล่องดิ
อันนี้สวยนะนี่
ไม่มีกล่อง
โอ้ปิดแกะกรอบเลยเหรออ๋อปิดตาหลวงพ่อแพรเล้ย
โอ อันนี้น่าจะเป็นของแท้นะครับนี่ ปิดตาหลวงพ่อแพรนะครับ
มานี่ ตำสดๆให้พี่เขาดูเลยนี่ ไป
ทางทีมงานนะครับได้ขออนุญาต
ตำนี้ฮะอาจจะเป็นรุ่นโคกแตกก็ได้
แล้วนะครับขออนุญาต
<coughs> เอ้ยสากแตก
เพื่อทำการพี มวลสาร
จตุคามเยอะมาก
มวลสารที่ใช้นี่มีแต่ของมงคลนะครับ
นี่จตุคามเยอะมาก จตุคามนะโอ้โห
เราเน้นพุทธคุณ เน้นพุทธคุณเน้นโชคลาภนะครับมหาเมตตามหานิยม แล้วเอามาจัดสร้างหลวงพ่อทองนะครับโอ้โหชื่อก็ดีอยู่แล้วหลวงพ่อทอง ศิษย์เอกหลวงพ่อคูณ ใครบูชาพระรุ่นนี้ก็ขอให้รวยๆทุกคนนะครับ
โอ้ย มัน ไม่เหรอ มันน้อยไป
ขอให้ไม่ท่วม
อ๋อมันน้อยไปมันน้อยไป
หาเรือกันไว้เลยนะครับทุกท่าน เผื่อน้ำท่วมแล้วจะได้ขึ้นเรือไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่าน
โอเคโอเค
สวัสดีทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์หน้าเฟซหน้าในกลุ่มด้วยนะครับ
มาครับมาชมมาชมครับมาชม มาชมครับมาชม
ถ้าเราตั้งใจทำให้มันดีทำจริงมันก็จะศักดิ์สิทธิ์
ทุกองค์ต้องมีห
ใจเรามีศรัทัธา
วเชื้อนะฮะจากเกจิทั่วประเทศนะครับ
ทำให้ดีมันก็ศักดิ์สิทธิ์พระที่เราทำมันก็ศักดิ์สิทธิ์ ก็มีมูลค่าทำให้คนอยากได้เนาะ แล้วก็ มาบูชากันแล้วก็มีความนิยม
เนาะฝุ่นตลบเลย
อันนี้นะครับเสียพัชชิล่าโรงงานขั้นเทพโรงงานพระผงขั้นเทพนะครับ
สุดๆไปเลยครับพี่
บดเองเลยนะครับนี่เจ้าของโรงงานบดเองเลย
นี่นะเราค่อยๆล่อนนะอันไหนที่ไม่ละเอียดเราก็ไปบัดบดใหม่นะพี่
นี่คือการทำพระผง ยุคใหม่แต่เราทำ
พระผงเราเนี่ยต้องชัดเจนนะ
แบบโบราณนะครับทุกอย่าง ต้องดีงาม
มวลสารเราต้องมาเต็มนะ
ทีมสร้างก็ศรัทธา หลวงพ่อทองนะครับหลวงปู่บุตรดาเป็นอย่างมาก เมื่อใครมีศรัทธา
มวลสารแน่นสุดๆครับแน่นอนครับพี่ครับ
มูลค่าก็จะตามมานะครับคนนิยมชมชอบ
ขอบคุณครับพี่รักมากนะพี่ครับ พี่รุตนะฮะพี่รุตอันนี้รุตนะครับขอบคุณครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาเนี่ยฮะ
รสชาติที่เด็ดสวรรค์
เอานะครับ พนักงานตำพนักงานแกะนะฮะอยู่นู่นนะครับ
นะ ขอบคุณมวลสารนะครับพี่ที่ส่งมาให้
กองเชียร์
เราเอามา
มือปืนคุ้มกันอยู่ข้างนอกฮะ
เลี้ยงเลยนะครับ
มีคุ้มกัน3ด่านนะก่อนจะเข้ามาถึงได้นะฮะ <laughs> มือตำ
เยอะจริงๆนะครับ
มือตำอย่าเสียงค่อยตำให้แรงๆ
หลายนาทีแล้ว นี่อะไรครับ
มา โอ้โหอ้าวเดี๋ยวสักหน่อยผมจะ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณที่แชร์ครับ
ปิดการ
สวัสดีครับพี่แจ๊คตาคีเตรียมพร้อมนะเตรียมพร้อมนะหลวงปู่ทอง
ไลฟ์สดแล้วนะครับ ชัดเจนนะครับพี่ครับ โอเคโอ้โห
เตรียมพร้อมนะครับปิดตาหลวงปู่ทอง
มวลสาร แต่ละสีแต่ละอย่างเนี่ยเราไม่สามารถดูบอกได้นะฮะว่าสีอะไร
เดือนตุลานะครับต้นเดือนตุลา
นะฮะเพราะว่า
ทุกท่าน
หลายเนื้อหลายส่วนหลายพระ
ไม่ต้องรอนานนะครับ
นะฮะเห็นไหมหลายสีเลยเห็นไหมนะ ก็จะรวมมาเป็นสีนี้ ส่วนองค์ละ200,000 200,000 กว่าบาทอยู่นี่นะต้อง
เป็นผงไปแล้ว
เป็นผงไปแล้วแล้วจะอยู่ในทุกองค์เลยนะ จะอยู่ในทุกองค์ของ พระนะฮะ อันนี้อะไรโอ้เอาสมเด็จกูเก่าบางขุนพรหมแม่เจ้า เอา โอ้ กูเก่าบางขุนพรหมนะ อันนี้ก็พี่เขาก็ส่งมาให้นะพี่นะ โอเคอันนี้เพิ่งเห็นนะเนี่ยเพิ่งแกะเห็นนะเนี่ย
เอาเครื่องนั้นมาครับ
กูเก่าบางขุนพรหมโอ้ แม่เจ้า ไหนขอดูดิ กูเก่าบางขุนพรหม อย่าทำเป็นเล่นนะเนี่ยเอาเราก็เขามาเอาให้เราก็ต้อง บดนะพี่นะ นะ นะ อ่ะ
นี่ว่านเสาลงใช่ไหมน้อง
กูเก่าบางขุนพรหมนะเอาไป
อันนี้ว่านเสาลงใช่ไหม นี่ว่านเสาลงนะครับอันนี้
ตำ
เกลือ
เรียบร้อยไปแล้วโอ้ย
เป็นกาฝากมะยมนะครับ
โอเค
กาฝากมะยม เดี๋ยวจะเอาไปตัดแล้วก็ทุบอีกทีนะครับ
ไป
กาฝากรักกาฝากงูกาฝากลม กาฝากขามก็มีนะครับ ผู้คนเก่ง
มีดนตรีไทยฟังเพลินๆนะพี่น้องครับ จวดจวดจวด
นี้ดอกทอง
โอเคนะพี่ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์นะเดี๋ยวผมจะ ตอนนี้ฝุ่นเยอะมาก
ผมพูดนะครับ